สวัสดีค่ะ สาวกลมน้อยก็จะพามาอบไก่นะคะ วันนี้ เอาตั้งเวลาเลย เอาไก่ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัก 25 นาทีนะคะ ไฟ 180 นะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะตอนเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำลาบเห็ดขมต่อค่ะ มาพ้อกับสาวกลมน้อย มาต่อกันกับการเฮ็ดก้อยเห็ดขม หรือว่าลาบเห็ดขมก็ได้เด้อจ้ะ มา เรามาปรุงกันดีกว่า เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเด้อจ้ะ ก้อยเห็ดขม ข้าวคั่วลงไป อันนี้ผงนัวเด้อจ้ะ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่บ่แซ่บเลย เอา โอ้ย ก็บักพริก พริกผงเด้อจ้ะ ใส่ลงไป ใส่น้อยเผ็ดน้อย ใส่หลายเผ็ดหลาย บ่ใส่ก็บ่แซ่บนะจ๊ะ บ่เผ็ด ต่อไปก็มะนาว บีบมะนาวลงไปจ้ะ ใส่มะนาว น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าใส่หน่อยนึง คันผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า มา ก็คน เห็ดขมนี่ไปเก็บมาแล้วก็มาต้มแช่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้ะ สิเฮ็ดให้เก็บไว้ได้โดน แล้วก็เอาไว้ได้โดน ก้อยเห็ดขม ดอกบานๆ ใหญ่ๆ จั่งซี้เลยจ้ะ บ่ต้องปาด คำหนึ่ง ชิมกัน แซ่บแล้วจ้ะ ใส่หอม หอมรวมแล้วก็หอมแดงที่หั่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป คน คนเลย ก็สิได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ก้อยเห็ดขม หอมข้าวคั่วจ้ะ มาตักใส่จานกัน ย้ายมุมนิดนึง ผักหอม เอาติดฮอดมือ <laughs> ตักใส่จานเลยจ้า แซ่บแท้และแน่นอน ก้อยเห็ดขมเฮามื้อนี้ อาหารเช้าเฮามื้อนี้ ปั๊บ ปึ๊บ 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 นี่นะ เราไปดูไก่ที่ทอดไว้จ้า ให้เบิ่งชัดๆ ไป เฮาไปเบิ่งไก่ที่ทอดด้วยอันหม้อทอดไร้น้ำมันไว้เนาะจ้ะเนาะ ไปดูเลยจ้ะ มาเบิ่งไก่ที่เฮาทอดไว้ด้วยใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะจ้ะ หน้าตาออกมาเป็นยังไง เปิดออกมาเลย ว้าว เหลืองน่ากินมาก โอเค เราไปเอาใส่จานกันค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อาหารของเฮามื้อนี้ อาหารเช้าของเฮามื้อนี้ ไก่ทอด โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ นี่ เหลืองน่ากิน แล้วก็มีก้อยเห็ดขม เข้ากันตรงใดวะ แต่ก็กินได้นะคะ อร่อย นี่ โอเค ไปกินกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย